อ๋อค่ะ ตอนนี้ก็อาการก็ เรียกว่าทรงตัวค่ะ มันก็เหมือนเดิมเนาะใช่ แต่ว่าคืออย่างทุกวันนี้แกนแบบจะไม่หาหมอแบบโรงพยาบาลแล้ว เราจะไปแบบว่าหมอทางเลือกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คอยทำกายภาพบำบัดเรื่อยๆล่ะค่ะ ใช
ตอ่นนี้มันยังมีอาการเจ็บหรืออะไรอย่างงี้
ยังมีอยู่ค่ะ มีอยู่เรื่อยๆ อย่างซ้อมคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องแบบว่ากินยาเลย เพราะว่ากายภาพบำบัดอย่างเดียวไม่พอแล้ว ใช่ เพราะว่ามันจะทำให้แบบว่า คือเราก็เต้นค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะต้องแบบว่า มีแบบมีกินยาแก้อักเสบยาคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยด้วยฮะ
อย่างนี้มีโอกาสหายขาด
ใช่ โอกาสหายขาดมันก็จะมีแต่ว่าก็เป็นไปได้ยากอะค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรายังเต้นเรายังใช้ร่างกายอย่างนี้อยู่
เราหวังให้มันหายขาด
ไม่หวังเลยค่ะ ไม่หวังให้หายขาดเลยใช่จริง ๆ คือขอให้มันไม่ทรุดไปมากกว่านี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่างทุกวันนี้เรารู้สึกว่า เออเราโอเคนะ กับโรคที่เราเป็นอย่างเงี้ย เรารับมือได้ใช่ค่ะ
แพ้เหงื่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ช่วงนี้คือแบบพอซ้อมเต้นเยอะๆอย่างเงี้ยสิวผดก็ขึ้นเยอะอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เราแบบรู้สึกแบบเครียดไหมคะที่มันแบบขึ้นอย่างเงี้ยทำให้เราหน้าเราไม่ใสเหมือนแต่ก่อนเลย
เครียดไหมเหรอคะจริงๆการเป็นคนที่มีสิวผดอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะใช่แต่ช่วงนี้มันจะเยอะหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะหายไปมันก็จะไม่เครียดมาก
ต้องมีการไปหาหมอรักษาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปค่ะ ปกติจะไปจะไม่ปล่อยให้เป็นขนาดนี้แต่ว่าไม่มีเวลาจริงๆคือหาเวลาไม่ได้จริงๆเพราะว่าต้องซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็มีนู่นมีนี่ตลอดอะไรเงี้ย
แบบนี้หลังอันนี้เสร็จคอนเสิร์ตไปแล้วเราจะไปหาหมอเลยไหมคะ
ใช่แล้วคงต้องไปเข้าคอร์สสักหน่อยนะคะ ดูแลผิวหน้าผิวกายสักนิดนึงค่ะ
พี่แกนคะถามถึงเรื่องความรักบ้างตอนนี้เป็นไงบ้างคะลงรูปเยอะมากเลยเหมือนจะหวานมาก
ค่ะ โอ้ยจริง ๆ ก็คือนานๆลงทีอะนะคะ มันก็เลยแบบว่า <laughs> คือนานๆลงทีจริงๆมันแบบว่าไม่ได้แบบบ่อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นวันพิเศษของเขาด้วยเป็นวันเกิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ก่อนเหมือนพี่แกนจะไม่ค่อยกล้าเปิดตัวกล้าลงรูปเขาตอนนี้กล้าแล้ว
อื มฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า
เขาใช่
ก็ <laughs> ก็คือเขาเป็นเพื่อนที่เรา สนิทที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วเราก็แบบว่า เหมือนเราก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจแล้วในวันนี้อะนะคะ ว่าแบบว่า เออ เขาจะเป็นคนที่แบบว่า ดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
วันเกิดพี่แกนจัดลูกโป่งให้เซตใหญ่เลย
่ ใช่ ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้เขาอะไรเงี้ย
แล้วมีของขวัญไหม
มีค่ะ ก็เป็นเหมือนเป็นแบบเป็นเสื้อผ้าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ใช
เขาชอ่บไหมคะกับเซอร์ไพรส์ของ
เขาก็โอเคละค่ะใช่เพราะว่าเขาก็บอกว่าเออไม่เคยมีใครทำให้เขาเหมือนกันซึ่งเราก็ไม่เคยทำให้ใครเหมือนกันนะแบบนี้อะไรเงี้ย
คนแรกเลย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้พอวันเกิดพี่แกนต้องแบบจัดใหญ่กว่านี้เลยไหมคะบอกเขา
เออไม่แน่ใจเขาเหมือนกันค่ะใช่ก็ต้องรอดูกันค่ะ
ที่บ้านว่ายังไงบ้างคะคุณแม่คุณเกดอะไรอย่างงี้
ที่บ้านเหรอคะเขาก็แซวๆอะค่ะเขาก็จะไม่อะไรเหรอคะใช่แซวๆมากกว่าขำๆกัน
อย่างพี่เกดตอนนี้โสดแล้วแซวเยอะเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ พี่เกรซก็จะแบบว่ามีแบบจิกกัดบ้างค่ะแบบหมั่นไส้อิจฉาอะไรอย่างเงี้ย
ผลัดกันเนาะผลัดกันฝั่งเราไม่มี
เออผัดกันผัดกันอืมใช่แต่ว่านางก็แบบว่า คือนางก็แบบว่ามีคนคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าก็แบบว่ายังไม่ได้เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อัปเดตผลงานหน่อยปีนี้มีงานเพลงจะให้เห็นกันไหมคะ
ก็งานเพลงนะคะเดี๋ยวจะได้เห็นกันพฤษภามิถุนายนนี้แน่นอน
เร็วๆนี้
ใช่นะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกัน
แดนเหมือนเดิม
ใช่แดนซ์เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวก็จะมีไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่นด้วย
อันนี้เมื่อไหร่
ใช่ค่ะประมาณพฤษภานี้ใช่
เป็นงานอะไรคะพี่แก
ค่ะ เป็นงานเหมือนเป็นงานไทยญี่ปุ่นที่จัดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะใช
เหมือ่นได้แบบเป็นโกอินเตอร์เลย
ดีใจค่ะดีใจมากเพราะว่าอยากไปญี่ปุ่นมานานมากแล้วก็ไปกับพี่แก้มนะคะแล้วก็ไปกับแกงส้มอะไรเงี้ยค่ะก็แบบว่าไปแบบถ่ายทอดวัฒนธรรมด้วย
เราเตรียมอะไรไปบ้างครั้งนี้
อ๋อเราก็เตรียมโชว์พิเศษพิเศษไปมอบให้แล้วก็จะมีแบบว่าร้องเพลงญี่ปุ่นด้วยนะ
ต้องเรียนกัน
ใช่คือไม่ถึงกับต้องเรียนหรอกค่ะแต่ว่าเราต้องฝึกเราก็ต้องแบบเข้าใจความหมายเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราร้องคล่องหรือยังคะเพลงญี่ปุ่น
โอ้ยังเลยค่ะต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะใช่
ก็คือใกล้ไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แฟนๆให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
แฟนๆเขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะใช่เราก็บอกว่าเออถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องตามไปหรอกเพราะว่าปกติเขาจะตามไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราก็บอกเขาว่าเออ อันนี้มันแบบว่าไกลอะนะไปถึงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีบางคนนะที่ตามไปอะไรเงี้ยค่ะ
แบบนี้จะมีโอกาสได้เห็นพี่แกนโกอินเตอร์เลยไหมคะ
โอ้ยังไม่ถึงขนาดขั้นนั้นหรอกค่ะก็คือเหมือนว่าแค่แบบว่าเออไปร้องเพลงอย่างงี้เฉยๆค่ะ
สุดท้ายฝากผลงานหน่อยพี่แกน
ค่ะยังไงก็ขอฝากผลงานด้วยละกันนะคะในประมาณพฤษภามิถุนายนนี้เดี๋ยวจะมีเป็นเพลงใหม่ๆออกมานะคะเป็นโปรเจกต์พิเศษยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคะ